โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนฮะไม่ปล่อยเพื่อนๆรอนานครับ มาต่อกันเลยฮะแบบต่อเนื่องครับ กับ ASUS ROG 2021 ฮะ รอบ Playoff ครับ 8 คนสุดท้าย Zest กับ Dark ฮะ อันนี้จะเป็นเกมที่ 3 แล้วตอนนี้เสมอกันอยู่ 1-1 นี่ใส่สกอร์ให้เรียบร้อย สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดูเกม 1 เกม 2 นะครับ ก็แนะนำฮะ อยู่ที่การ์ดด้านขวาครับ เดี๋ยวผมใส่ ทำการ์ดเอาไว้ให้ด้านขวาฮะ โอเค นี่ก็ Zest ครับผมผู้เล่น Blue Protoss ฮะ ขวาบนของแผนที่ครับ ทางฝั่ง Dark ฮะ Red Zerg ซ้ายล่างของแผนที่ครับผม แลกหมัดกันไปคนละหนึ่งหมัดแล้วนะ รอบแรกก็คือ Zest def ได้ฮะ def ได้แล้วทำได้ดีกว่า map 2ก็คือ ขออภัย map แรกอะ Dark def ได้ทำได้ดีกว่า map 2 Zest เปลี่ยนวิธีการเข้าทำครับ เข้าทำให้มันแยบยลกว่าเดิมแล้วด้วย map นั่นเองฮะใช้ location ให้เป็นประโยชน์ครับ โอเค รอบนี้ฮะ Dark Expand Hatch ไกลเลยนะ ไม่ได้ expand ใกล้ๆครับ ไป Hatch ถึง โอ้โห เว้นไป2 Mineral อ่ะ แล้วจังหวะนี้ก็มาแล้วฮะ1แก๊ส1 pool ครับ ทางฝั่ง Zest ลง Nexus ไหม มีลง gate ไปแล้ว แล้วก็ Nexus ฮะ ที่ 20 ครับ 20 Nexus 20 ก็คือจำนวน supply นะฮะ อย่าเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่จะงง คือสังเกต timing อะครับ เพราะว่า creep อะ ไม่ใช่สิ พวก worker อะผมใช้คำนี้ดีกว่า worker อะ มันจะเด้งขึ้นเรื่อยๆฮะ ซึ่งต้นเกมมันจะมีแต่ worker อยู่แล้ว นึกออกป่ะฮะ ที่มันจะอยู่เข้าไปอยู่ใน supply อะครับ เวลาเขาลง base กัน อันนี้สำหรับผู้ดูใหม่ๆนะ เขาก็จะเรียกเป็น6 pool ก็คือ supply 6แล้วก็ลง pool หรือว่า9 pool 15 pool อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็คือ15 supply แล้วลง pool หรือว่า8 hatch ก็คือ8 supply แล้วก็ไปลง hatch ซึ่งถามว่ามัน มีสูตรตายตัวไหม มันก็ไม่มีครับ ขึ้นอยู่กับ map ขึ้นอยู่กับ strategy ที่จะเล่นกัน อันนี้คร่าวๆนะ คือผมไม่เซียนแต่ ดูเยอะ แล้วก็อ่านเยอะฮะ ดูเยอะอ่านเยอะ คือเล่นเล่นเล่นแบบเนี้ย <laughs> ตาย <laughs> เส้นเลือดในสมองแตกตาย แต่ถ้าดูสนุกครับ โอเค hatch ที่ 3กำลังมาฮะ จะดึงเกมยาวอีกแล้วครับ Dark ชอบเน้น eco นะช่วงต้นเกม eco จ๋าๆเลย ทางฝั่ง Zest เท่าที่ผมดูมา 2 เกมก็คือจะหยุดที่ 2 Nexus ก่อนแล้วก็จะออกพวก unit harass มาครับ Void Ray Oracle มาแล้วพูดไม่ทันขาดคำมาแล้ว Adept Void Ray เหมือนเป็น basic แล้ว ปะ ปิดบ้านฮะเนี่ยมันจะเหลือรูให้ unit ground unit เดินออกได้ครับ แล้วก็เอา ground unit อะมาบังไม่ให้ ling run by เข้าไป อันนี้ก็เทคนิคเล็กน้อยฮะ หลังๆเริ่มมีเนาะ StarCraft 101 Supply block ครับ โบะเรียบร้อย โอ้บล็อกนานนะนะ Twilight Council มาแล้วก็เหมือนเดิมครับพอเห็น Void Ray เขา Spore Crawler ก็มาเลยฮะสองอันน่าจะมาปกป้องแนว Mineral Line ครับ แล้วก็เพิ่ม Queen อีกหนึ่งตัว ทางฝั่งนี้ก็ลง Nexus ที่3ฮะ Nexus ที่3มาแล้ว Zest Queen ก็อย่าลืมฮะหนึ่งก็ larva เพิ่ม boost larva ก็คือ boost ตัวหนอนสร้าง unit นะฮะ หรือว่าจะเพิ่ม creep rend ครับ ทางฝั่งนี้เอา ling มาป่วนๆนะไม่มีอะไรฮะมี Adept ยืนคุมอยู่แล้ว Void Ray เข้าไม่ได้ครับ เจอ Queen zone ออกไป อ๋อมี Baneling ไวครับ Dark เกมนี้ Baneling den มาไวเลย เกมที่แล้วไม่ได้ใช้ Baneling นะ สังเกต Baneling มา late game มากเลยฮะ แล้วเรียกได้ว่าไม่ค่อยได้ใช้ด้วยซ้ำเพราะว่าเจอแต่ air unit ไง สร้างนะ Baneling den มา late late หน่อย แต่ตอนนี้มาไวเลยครับ น่าจะมาระเบิดทางเข้าบ้านหรือเปล่า ไม่อยากดึง late จะลอง run by ดูไม่หู Adept โอ้ จะ rush เลยเหรอ Zest 5 นาทีเท่านั้นนะ ไม่ปล่อยฟาร์มเหรอ แล้วมาแล้วทางฝั่ง Dark ก็รู้แล้วฮะ ถ้าเดินเข้าเหยียบ creep Zerg เขาก็เห็นแล้วครับ จังหวะนี้มาเลยฮะซัด Spore Crawler ก่อนครับ แล้วก็ยังไง เรียบร้อยไป แล้วเข้าแนว Mineral Line มาจังหวะนี้ ฟึบ โอ้โห เจอ Baneling แตกหมดเลย โอ้โห สวยงามครับ Dark กลายเป็นโกโก้ครันช์ แล้วจะโดนคืนแล้วอ่ะ โดนคืนแล้วเนี่ย speedling มาแล้ว แล้วก็มา morph baneling อ้าว วอยเลเห็นนะ ยังไง ไม่น่าทันนะ ไปเอาไม่ไป cancel เลยครับ cancel แล้วมาม็อบใหม่ตรงนี้ แล้วเจอ queen มาแตกเรียบร้อย เอาว่ะ เอาคืนครับ Dark เป็นจังหวะ unit ฮวบอ่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เขามาเยอะนะ แล้ว army Dark เยอะกว่าเลยครับ เหมือน mass มาสู้เลยจังหวะนี้ ปล่อยเลยฮะ ปล่อยฐาน expand ละ เอางานหยาบเลย Zest บุกครั้งเดียว แล้วบุกไม่เข้าแล้วเจอเขาสวน แล้วเลือก baneling มาต้นเกมเนี่ยระเบิดทางเข้าบ้านได้เลยนะ โอ้โห queen ทรงพลังครับ queen ทรงพลังมาก จังหวะนี้ได้ Nexus ไป แต่ทางฝั่ง Zest เหมือนจะ โอ้ YOLO ฮะ YOLO ไปเลย ไม่กันครับผม มาเอาคืนแล้ว baneling ไหลเข้ามาจังหวะนี้โบะ แล้ว ling มาล้อม แล้ว baneling ก็ไปตามร่างเงา ไม่ได้ warp ครับ แตกครับ ละลายไปอีกรอบหนึ่ง โอ้โห โดนไปถึง 4,000 อ่ะ ทั้ง base ทั้ง <laughs> unit เนี่ยการเงินมีตกมาหนักๆเลยฮะ ต้องรีการเงินขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับ แต่ army ตามแล้วครับผม supply ก็ตามครับ Zest นี่เรียกว่าแลกหมัดกันไวเลยนะเกมนี้ เร่ง supply ขึ้นมาอยู่ Zest จะซัดต่อเลยไหมเนี่ย Zerg เวลา Zerg บุกมันจะน่ารักน่ารักหน่อยฮะเวลาเดิน เพราะว่า Zerg พอเดินนอก creep ของ Zerg เนี่ยมันจะอืดๆนิดนึง <laughs> Adept กับ Void Ray มา ling เขาเห็นแล้ว Queen เขารอต้อนรับอยู่ครับ โห APM เดือดจัดเลยอะตอนเนี้ย เมื่อกี้ขึ้นไปถึง 400 500 เลยฮะ แล้วก็ยังไงครับ Adept fade มาแต่ก็ไม่ได้เข้ามาฮะ เข้ามาก็แตกแน่นอน ต้องมาขึ้น Nexus ใหม่ครับเนี่ยเสียเวลาเสียเงิน แล้ว fade มาจังหวะนี้ทำสองทางพร้อมกันอีกแล้วครับ Zest แล้วก็แต่โอ้โห ling เขามาไวนะ อย่าให้ ling ล้อมอ่ะพยายาม force field block เอาไว้สวยงามอู้ force field block baneling แต่มี baneling เล็ดลอดเข้าไปได้ครับ ต้องเคลียร์ baneling ก่อนเนี่ยฮะดูการโฟกัส โอ้โห ล้อมหน้าล้อมหลังสุดยอดครับ Zest โอ้เดือดจัดเลยว่ะจังหวะนี้ ด้วย unit ที่น้อยกว่ามากๆเลยนะ แต่อาศัยสู้คอขวดครับ ก็พยายามจะดึงไปให้มากที่สุดแต่สุดท้ายก็ไม่ไหวครับ โอ้ นี่แหละฮะ Dark ปริมาณมากกว่าคุณภาพ จากจังหวะที่ Zest บุกมาเนาะเหมือนจะ fail fail ฮะ เจอ Baneling ละลาย Adept ชุดนั้นไปหมดเลย แล้วก็โดนบุกกลับไป Nexus บึ้มไปเลยครับ Zest เป็นฐาน expand ฐานที่ 3 แล้ว income ก็ drop มาแล้วว่า army ก็ drop มาก ๆ เลยฮะ แล้ว Dark ก็พยายามจะโถมต่อเนื่องครับ สุดท้าย Zest อะมาโถมก่อนนะ มา YOLO ก่อน แล้วก็ ไม่ไหวครับผม เพราะถ้าดึงเกมต่อไปอย่างเงี้ย income มันฉีกมากฮะ4 base กับ3 base ที่เพิ่งสร้างด้วย เป็น base 3ที่ยังไม่มี worker ไปทำงานด้วยซ้ำครับ ตอนนี้ Dark ก็ขึ้นนำเกมที่ 3 มาแล้วฮะ เป็น 2-1 ครับ เดี๋ยวรอติดตามเกมหน้าครับผม เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คิดเห็นยังไงพิมพ์บอกไว้ข้างล่างได้เลยครับผม มีช็อตไหนที่ผมหลุดไป ช็อตไหนที่ผมหลุดโฟกัส พิมพ์แจ้งไว้ได้เลยฮะ นาทีนี้พี่เขาไอเดียนี้ไอเดียนี้เรามาแชร์กันดีกว่า แล้วเราจะได้ดูสนุกสนุกไปด้วยกันครับ แล้วเจอกันที่คลิปหน้าครับผม